กรณีที่เป็นเศษส่วน นะครับ เศษ1ส่วน3ยกกำลัง2แล้วก็ เศษ1ส่วน3ยกกำลัง2แบบนี้ อันนี้ไม่เท่ากันนะครับ กรณีที่มีวงเล็บกับกรณีที่ไม่มีวงเล็บอันนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน ก็คืออย่างเงี้ย อันนี้มันก็คือเศษ1ส่วน3เนี่ยในวงเล็บเนี่ยคูณกันเนี่ย2กัน การคูณเศษส่วนเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลยนะครับ เนี่ยอันนี้คูณกันเลยได้1เลข1 1คูณ1ได้1นะครับ ส่วน ตัวส่วนเนี่ย3คูณ3ได้9นะครับ ได้เศษ1ส่วน9แต่กรณีเนี้ย อันเนี้ยไม่มีวงเล็บเพราะฉะนั้น เลข1อ่ะยกกำลัง2แต่เลข3ไม่มียกกำลังมันจะเป็นแบบนี้ครับ1คูณ1ส่วน3แบบนี้นะครับ เนี่ย1ยกกำลัง2ก็คือ1คูณ1มี1 2ตัวคูณกัน ตัวส่วนไม่มียกกำลังก็คือมีแค่ตัวเดียว มีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน3ครับ1คูณ1ได้1เนี่ย1คูณ1ได้1อันนี้3ไม่มีตัวคูณได้เศษ1ส่วน3ดังนั้นกรณีที่ มีวงเล็บกับไม่มีวงเล็บจะมีค่าไม่เท่ากันนะครับผม